สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาเปิด ไข่กระดูกบัฟหิมะจำนวน 60 ฟองกันนะครับ ซึ่ง ถ้าสมมุติว่า เนี่ยผมเปิด 60 ฟองแล้วมันได้กอง ได้พวกตัวแร่ๆเนี่ย ถ้าได้พวกตัวแร่เนี่ย3ตัวหลังเนี่ย ผมจะถ้าได้ถึง 10 ตัวแบบ3ตัวรวมกันนะ ถ้าได้ถึง 10 ตัวผมจะทำการแจก คนที่กดไลค์คนแรกนะครับ เนี่ยเปิดปรับก่อน เปิดไปวะ มาเริ่มเลยดีกว่า10 ตัว 60 ฟองมันไม่น่ายาก โหเหี้ยเกลือจัด โหเปิดยาวเลยดีกว่า ที่ 4 ไป เฮ้ยเหี้ยจริงโจ้ 70,000 เลย อันนี้6ใบเนี่ย โหโอ้โห อุ้ยเหี้ยกล้องในตัวอันนี้คือได้ตัวนึงครับ1นี่1/10แล้วนะ เปิดต่อ ไข่หนึ่งไข่60ใบผมไปซื้อในกลุ่มมาเหมาแค่100เดียวเองนะ อุ้ยตัวละ อุ้ยหมา อันนี้ก็นับนะค่าพลังเท่ากับกองเลยนะ นี่นับ1 2 2/10ละ เปิดทีละ4โอ้โห หมียังไม่ได้หมี ไม่ได้นะหมีต้อง100,000โอ้โหโอ้โห โอ้ยเหี้ยอย่างเกลือ อยากได้มังกรอะมังกรกับลา โอ้ยเหี้ยเกลือว่ะ นี่เหลือไม่เยอะแล้วนะ โอ้แป๊บเดียวเอง เฮ้ยกล้อง นี่กล้องตัวนึง อันนี้คือ3/10แล้วนะ อีก4ไป โอ้กล้องกูอยู่ไหน3 4 5 6ใบเลยนะ สักตัวสักตัวโอ้โอ้ โอ้โห สักตัวก็ไม่ได้ 7 8 9 10 12 13 เหลือแค่14ใบเองนะก้องได้แค่3ตัวได้แค่ตัวหลักแสนขึ้น3ตัวเอง เปิดมา6ใบ สักตัวโอ้โห มังกร มังกรสักตัวยังไม่เห็น ยังไม่เงียบจังอ่ะ มา นี่8ใบท้าย อุ้ย ได้หมา ทำไมหมามันได้พลังเยอะหรอวะ โอ้ นี่ตัวไม่ค่อยดี อันนี้คือมีอยู่แล้วอ่ะ อันนี้ มีอยู่แล้วป่าวะ จะเหมือน2ตัวนี้ผมจะมีอยู่แล้วนะ ใช่ป่าวะอันนี้มีอยู่แล้วนะ โอ้โห จะมีได้เยอะ ไหนไม่ตัวไหน นี่90,000ทำไมมันดูเกลือนวะ หาดูให้ดีก่อน โจแดง80,000เลยนะ ก็ สำหรับ คนที่ กดไลค์คลิปนี้คนแรกนะครับ ผมจะแจกนี่ เราจะแจกหมา 148K นะครับ ถ้าเข้ามาแล้วก็ถ้าเข้ามารับชมแล้วฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ไปละ บ๊ายบาย ถ้ามีคลิปหน้าอีก เอ้ย ถ้าคนดูเยอะผมก็จะทำต่อครับ ก็มีแจกต่อ